EP 2ครับรัง2ครับทำครบเรียบร้อย บันไดพร้อมครับ ฐานอยู่ตรงนู้นนะครับปลายนิ้วเลยฐานมัน อันนี้ไม่ใช่ขวางตะวันนะครับ อันนี้ตามตะวัน เกือบครบแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ ทางจะรกๆหน่อย ไม่แล้ว บนหัวกิ่งนั้น กิ่งติดหัวเลย ติดแล้ว สวย มองเห็นไหมครับ
ไฟหล่นใส่หัว
มองเห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมให้ดู
ไฟหล่นใส่
โอเคปัดออกปัดออก สวย แม่นี่บินว่อนเลยนะครับ นี่ครับ ทุลักทุเลนะครับเพราะว่าหวายเยอะตัดเอารังเลยได้ไหม
โอ้โห มันลุมต้อยเลย แต่ได้น้ำผึ้ง หนังขาด
นี่ครับ
ว่าไม่ดุก็ดุอยู่นะ อ่ะพี่ ไม่นี่แล้ว โดนไปแม่หนึ่ง
เป็นเพราะมันตกใส่เฉยๆเหรอ เหมือนมันจะล้างแล้วนะเนี่ย ใช่ไหม
ได้กินอยู่กำลังดีเลยเนี่ย ใหญ่อยู่นะ แต่เมื่อกี้มันหล่นใส่ตัวไงก็เลยต้องโดดลง นี่นะ
เดี๋ยวนะ หมดละ
เนี่ยดูดิ
ไง
เนี่ย
<laughs> โดนไปแม่หนึ่ง
สองตัว พอตัวนึง
ดุอยู่นะครับเนี่ย ล้างเหมือนจะล้างแล้ว น้ำหวาน
ล้างแล้ว
มันนานแล้วนะ
เนี่ยดูลูกมาเลยพี่ นี่ถ้าเอาช้ากว่านี้เนี่ยไอ้นี่เนี่ยน้ำหวานหกแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
อ่ะ เนี่ยดูดิ เพราะต้องไปอยู่ที่อื่นไงเพราะต้องทางป่าตรงนี้
ขอคืนพื้นที่
อ่า
ตรงนี้เราต้องถางนะครับตรงนี้ แต่ว่ามาติดตรงที่รังผึ้งก็เลยทำอะไรไม่ได้เลย ต้องขออนุญาต เจ้าที่เจ้าทางนะครับ เคลียร์ <laughs> พื้นที่ตรงนี้ แต่ก็ถือว่าได้เรื่องอยู่ หลังเนี้ย นี่ครับผลงาน มา แต่ก็เยอะอยู่ครับ หลังใหญ่ด้วย บัวไหลเลย ไหลเยิ้มเลย
ไม่เคยกินอ่ะมันก็จะไปกิน